ล่าสุดนะครับ Honda ประเทศไทยเตรียมเปิดตัว All New Honda Accord Generation ที่ 11 นะครับ โดยมีแผนกำหนดการเปิดตัวในช่วงปี 2023 นี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วนะครับใน Honda USA นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านงานดีไซน์ให้ดูสปอร์ตขึ้นแล้วก็เพรียวบางกว่าเดิมนะครับทำให้นะครับเจ้า All New Honda Accord Generation ที่ 11 ตัวนี้นะครับน่าจับตามองมากเลยนะครับ All New Accord ตัวนี้นะครับก็จะมีด้วยกัน 8 สีนะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนะมีการดีไซน์นะครับ แล้วก็การจัดวางครับที่ใกล้เคียงนะครับกับ Civic แล้วก็ All New CRV Generation ที่ 6 นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ เรามาดูที่ด้านมิติตัวถังกันบ้างนะครับ ด้าน All New Accord นะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4,970 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ 1,862 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ 1,450 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ระยะฐานล้อนะครับอยู่ที่ 2,830 มิลลิเมตรนะครับ มาดูที่ด้านขุมพลังกันบ้างนะครับ All New Honda Accord Generation ที่ 11 นะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 ขุมพลังด้วยกันนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่นเบนซิน 1.5 เทอร์โบ แล้วก็เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ไฮบริดนะครับ เรามาดูกันที่เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบกันก่อนนะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบนะครับ ก็จะมีพละกำลังสูงสุดที่ 195 แรงม้านะครับ แรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 260 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT นะครับ ส่วนเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ไฮบริดนะครับ ก็จะจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ แล้วก็เมื่อเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานร่วมกันนะก็จะได้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 207 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ 335 นิวตันเมตรนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT นะครับ เรามาดูที่ด้านออปชันต่างๆกันบ้างนะครับ ช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังจะเป็น Multi-Link นะครับ ล้ออัลลอยนะครับขนาด 19 นิ้วนะครับ หน้าจอกลางนะครับเป็นทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วนะครับ ปุ่มควบคุมจอกลางเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ แล้วก็มี Google Built-in เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ลำโพงเป็น Bose นะครับ 12 ตำแหน่งนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จแบบ USB-C 3.0A ได้ด้วยนะครับ หลังคานะเป็นซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ที่นั่งครับปรับด้วยไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ มาดูที่ระบบ Honda Sensing กันบ้างครับ ก็จะมีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานะครับ ระบบรายงานสภาพการจราจรนะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ระบบรักษาระยะรักษารถให้อยู่ในช่องจราจรนะครับ แล้วก็ระบบเตือนป้ายจราจร แล้วก็ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยด้านหน้าด้านหลังครับ แล้วก็ถุงลมนิรภัย 10 ตำแหน่งด้วยนะครับ ด้วยกันเลยนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับคาดว่านะครับ All New Honda Accord Generation ที่ 11 นะครับ จะเปิดตัวในช่วงครึ่งปีหลังปี 2023 นี้นะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทางช่อง REI StuDiO นะครับ ก็จะรีบนำข้อมูลมาแจ้งให้ทุกท่านนะครับ ได้ทราบกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารแวดวงไอทีในคลิปถัดไปนะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ